Alright, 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 alright.
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปดูท่อ ProDrager Hyperflow นะครับ แบบสแตนเลสเคลือบไทเทเนียมนะครับ ปกติเนี่ยจะเห็นเป็นท่อไทเทเนียมแท้กันซะส่วนใหญ่นะครับ เราจะรีวิวมีคลิปมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราจะพาไปดูชัดๆกันดีกว่า ว่าท่อเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้เป็นรถของที่ร้านเองนะครับ ตัวนี้จะติดตั้ง ปกติจะใช้ไทเทเนียม แต่วันนี้เราเราย้ายออกแล้ว อันนี้ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสเคลือบไทเทนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวัสดุสแตนเลสเคลือบไทเท มันจะมีทั้งสองแบบคือแบบผิวเงาแล้วก็ผิวด้านนะครับ แต่ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นผิวด้านนะครับ เพราะว่าปกติวัสดุไทเทเนียมเนี่ยมันเป็นผิวด้านอยู่แล้ว ความนิยมในตลาดส่วนใหญ่แม้กระทั่งว่าเรื่องของอส่งออกหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นสีแบบนี้เกือบซักทั้งหมดเลยนะครับนี่ประมาณนี้ดูนะครับ แล้วก็รอยเชื่อมเป็นสีฟ้าดูใกล้ครับ ตัวนี้โดยรวมนะครับ ตัวนี้จะจับคู่กับตัว Diffuser ProDrager วี สอง นะครับ ตัวนี้ออกแบบเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบดำเงา นะครับ แบบดำเงาแล้วก็มีครีบนะครับ ก็จะมีสีครีบนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตัวชายชายรับกับปลายท่อนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ ProDrager นะครับ เพราะตัวนี้ดิบนี้ปั้นปั้นขึ้นมาเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปากท่อ ปากท่อตัวนี้จะเป็นขนาด สี่ นิ้วนะครับ ถ้า สาม นิ้วครึ่งจะเล็กจะเล็กไปนิดนึง ก็เลยขยายขนาดเป็น สี่ นิ้วครับ ก็คือเป็นตัวที่สำหรับจับคู่กับดิฟตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม นี่ประมาณนี้ การติดตั้งก็ง่ายนะครับ จะมีน็อตสองตัวอยู่ด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจริงกันนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนันสตาร์ทให้ฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะพาออกไปขับรถเล่นกัน ขอสตาร์ทหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ฟังนะครับ เนี่ยประมาณนี้เสียงโทนค่อนข้างทุ้มแน่นนะครับ คันนี้ Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ คันนี้จะเป็น เครื่องเดิมยังไม่ได้แฟตนะครับ แล้วก็ยางตองแปดแยกออกนะครับระหว่างเสียงยางกับเสียงท่อ อันนี้คือเสียงยางครับ เนี่ยยางวืดๆนะครับผม โอเค แล้วก็นี่เสียงท่อนะครับ มาดีเครื่องเดิมนะครับ จะทุ้มๆแน่นๆนะครับ ตอนชูดอ่าเสียงประมาณนี้ ใช้งานค่อนข้างสบายนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ ตัวท่อ ProDrager Hyperflow เนี่ยมีข้อพิเศษคือจะมีไส้ท่ออยู่ข้างในนะครับ พอมีไส้ท่อเนี่ยมันทำให้ท่อเสียไม่โล่งจนเกินไป แล้วมีการจัดการกับเรื่องเสียงด้วยนะครับ สามารถซับเสียงได้ ไม่เสียงมันรู้สึกว่าก้องอยู่ในห้องโดยสารนะครับ นี่ครับประมาณนี้ สบายๆครับผม ก็ใช้งานในชีวิตประจำวันปกติได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบถ้อยเสียที่ดังมากเนี่ยก็ ถ้าอยากเป็นท่อออกกลางก็เปลี่ยนแค่ปลายอย่างเดียวก็ก็จบไปละครับชิ้นอื่นก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้วก็อยากจะไป reflash หรืออยากจะใช้เดิมก็ได้ได้หมดตามความต้องการเลยครับผม ส่วนปลายท่อเนี่ยเรามีหลาย step ให้เลือกนะครับว่า จะเอาไปจูน อี แปดห้า ก็ไส้ท่อก็จะใหญ่กว่าปกติส่วนตัวนี้จะจูนได้ทั้ง อี ยี่สิบ แล้วก็ใช้กับเดิมก็ได้นะครับผมใช้ท่อเดิมเอ้ยโทษทีครับใช้กับเครื่องเดิมนะครับที่ไม่ได้แฟลชได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในทางเพจ ProDrager แล้วก็มี YouTube แล้วก็มี ไอ จี ของ ProDrager Extremepower ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมใครอยาก รู้อะไรหรืออยากจะให้ทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะครับ